จากเต๋อชิน พวกเราก็กำลังมุ่งหน้าไปกันที่ต้าหลี่ แต่ระหว่างทางไปต้าหลี่ พวกเราก็ได้พบเจอกับสถานที่ที่น่าสนใจแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ ที่แห่งนี้ก็คือโบสถ์คาทอลิกอันเก่าแก่ที่มีอายุมายาวนานตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิง ในสมัยนั้นมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสได้เข้ามาเผยแผ่ศาสนา ปลูกองุ่นและทำไวน์ เพื่อนๆทุกคนเชื่อไหมคะว่าผู้คนที่นี่ 90% เป็นชาวทิเบต และผู้คนที่นี่ 80% นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก
ทุกคนคะแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ มุ่งหน้าไปต้าหลี่เนาะแต่เดี๋ยวพี่จะมาให้เพื่อนๆดูที่จอดรถของเราเมื่อคืนกันนะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือที่ที่เรามาจอดรถเมื่อวานนี้นะคะ ที่นี่ก็แบบเป็นแบบเสียเงินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่จะให้เพื่อนๆดู ก็คือไม่มีคนดูนะคะ แต่เขาจะมีกล้องสองฝั่งนี้เห็นไหม เนี่ยแล้วเวลาขับรถเข้ามานะคะ กล้องสองฝั่งนี้นะคะ ก็จะถ่ายไปที่ทะเบียนรถนะคะ แล้วก็ ไม่มีคนดูนะคะ1คืนนะคะก็10หยวนนะคะ ทุกคนก็ประมาณ50บาทไทยเนาะเมื่อคืนเราก็ไปจอดใต้ตรงนั้นนะคะเพื่อนๆนี่นะคะทุกคนเราก็จะต้อง สแกนโค้ดนะคะจ่ายเงินนะคะเพื่อนๆเราสามารถสาวจากตรงนี้ได้เลยนะคะไกลๆแบบนี้ได้เลยนะคะ10หยวนนะคะทุกคน นี่นะคะแล้วก็พอเราจ่ายตังค์เสร็จนะคะไม้กั้นนี้ก็จะเปิดเองนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่อยากเสียเงินเราก็สามารถจอดรถข้างๆแบบนี้ได้นะคะแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเงินนะคะแต่ว่าทำไมพวกบีนะคะไม่จอดข้างๆนะคะเพราะเราก็มาดูแล้วนะคะแบบไม่เสียเงินแต่ว่าเพื่อนๆเห็นทางไหมคะมันไม่เสมออ่ะมันเป็นทางขึ้นเขาลงเขานะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวก่อนที่เราจะออกเดินทางกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปเติมลมกันเดี๋ยวเราจะไปเติมลมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะที่เขาจะแบบใส่ไอ้โซ่ด้านนอกอย่างนี้ไว้นะคะก็คือเวลาที่เราอยู่ในสถานที่ที่ ต้องขับรถไปในพื้นที่ที่ มันเป็นพื้นน้ำแข็งนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะช่วยได้หน่อยนึงนะคะคือครั้งก่อนบีนี่คือเกือบตกเหวนะคะเพราะว่าเราแบบมันเป็นล้อปกตินะคะแต่จริงๆอันนี้ก็ช่วยได้แค่ประมาณนิดหน่อยค่ะก็ดีกว่าล้อปกติ เต๋อชินนะคะ ชื่อ区นะคะเต๋อชินนะคะในเมืองเต๋อชินนะคะ แล้วนี่ก็คือในเมืองเต๋อชินนะคะ ตรงที่เราจอดรถนั่นคือรอบๆนะคะ แต่นี่คือในตัวเมืองนะคะ ก็จะมีโรงพยาบาล มีโรงเรียน มีอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆ
จากเต๋อชินมุ่งหน้าไปต้าหลี่จะมี2เส้นทางให้เลือก คือกลับไปทางเดิมเพื่อไปขึ้นทางด่วนที่ลี่เจียง เส้นทางนี้ถนนดีนะ ใช้ระยะทางประมาณ500กิโลเมตร แต่เราไม่ไป เพราะเราเลือกที่จะเดินทางโดยใช้เส้นทางภูเขา เรียบข้างไปกับสายแม่น้ำหลานชัง ทุกคนอาจจะไม่คุ้นหูชื่อนี้สักเท่าไหร่ แต่เมื่อแม่น้ำนี้ไหลผ่านจีนออกไปแล้ว พวกเราจะเรียกแม่น้ำสายนี้ว่าแม่น้ำโขงนั่นเอง ถนนดีบ้างไม่ดีบ้างไม่เป็นไร ถ้าวิวและบรรยากาศที่ได้มันจะออกมาดีขนาดนี้
เห็นนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นถนนนะคะ เขาทำถนนรอบเขานะคะ หุบเขานะคะ หุบผาชัน ว้าว สวยมากเลย
ระหว่างการเดินทางก็จะได้พบเจอกับชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ต่างๆที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนอีกด้วย นี่ก็คือเหตุผลที่พวกเราเลือกถนนสายนี้
ทุกคนคะบีก็ลงมาถ่ายข้างล่างให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่ก็เป็นหุบผาชันนะคะ มีแม่น้ำไหลผ่านด้วย อาหยีก็รดน้ำพืชผักสวนครัวนะคะทุกคน ทุกคนเหล่ากุ้งก็ไปช่วยเขารดน้ำนะคะ คุณอากับน้องเขาปลูกผักกาดขาวนะคะ <laughs> คืออยากเล่นนะคะ เลยไปขอเขารดน้ำค่ะทุกคน ก็จะมีหมู่บ้านด้วยนะคะ ตามหุบเขานะคะ ใครมาแอบกินตะบองเพชรตรงนี้เนี่ย ทุกคน <laughs> ตะบองเพชรเต็มเลยนะคะ เนี่ยเต็มเลยนะคะ ข้างล่างนี่ก็เต็มเลยนะคะ หรือเขาเอาไปทำอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ สวยมากเลยนะคะทุกคน นี่ก็คือถนนนะคะ แล้วก็ตามหุบเขาเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนี่เป็นถนนนะคะ ที่เมืองจีนนี่คือ ว้าว สวยมากนะคะทุกคน โคตรสวยเลยนะคะ สายไฟมาอีกแล้วนะคะ ถ่ายตรงไหนก็ติดสายไฟนะคะ เท่มากเลยทุกคน เมืองจีนนี่คือแบบสุดอลังการเลยนะคะ สวยมากจริงๆนะคะ แต่ว่าสายไฟก็เยอะมากเช่นกันนะคะ ถ่ายติดสายไฟแล้วมันก็บังๆอะนะคะ ว้าวทุกคน คือดีมากเลยนะ เท่สุดเลยอะ ว้าว นี่คือตามทางนะคะ สวยนะคะ ดีเหมือนกันนะคะ ที่เราเลือกมาทางนี้นะคะ ไม่งั้นเราก็จะต้องกลับไปทางเดิม ซึ่งก็ไม่ได้วิวใหม่ๆนะคะเพื่อนๆ ภูเขาใหญ่จนกล้องบีเก็บไม่ได้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ มันได้แค่นี้จริงๆ <laughs> คืออยากเก็บให้ได้แบบทั้งลูกอะทั้งพวงเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ ได้เป็นจุดๆนะคะ เพราะว่าภูเขาใหญ่มากนะคะทุกคน ได้แต่ผนังถ้ำ <laughs> ได้แต่ผนังเขานะคะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ก็กำลังตกดินนะคะ ตอนนี้ก็ 5:22 น.แล้ว ก็ใกล้จะค่ำแล้ว แล้ววันนี้เราจะได้นอนตรงไหนเนี่ย ภูเขาที่เมืองจีนนะคะ ทั้งใหญ่นะคะ ทั้งเท่นะคะทุกคน แล้วก็สวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ ข้างหลังนี่สีฟ้าเลยนะคะ เก็บไม่หมดนะคะ คืออยากให้เห็นฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์เก็บไม่หมดนะคะเพื่อนๆ ได้เท่านี้จริงๆนะคะ ถนนหนทางนี่วิวดีสุดเลยนะคะ เพราะเราเลือกมาเส้นทางนี้นะคะทุกคน วิวมันก็เลยดีขนาดนี้นะคะ ว้าวทุกคน แม่น้ำใหญ่นะคะ พาดผ่านหุบผาชันนะคะ ภูเขา ทุกคนโคตรสวยเลยนะคะ หลานชังเจียงนะคะ แม่น้ำหลานชังนะคะ ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวลงไปถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ บิ๊กก็ลงมาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แสงสีทองอะ เก็บไม่หมด <laughs> เป็นครั้งแรกที่ถ่ายภาพแล้วรู้สึกว่าเก็บไม่หมดเท่าที่อยากจะได้นะคะ แบบของเขาใหญ่จริงๆนะคะ มีบ้านติดน้ำด้วยนะคะ แล้วเวลาน้ำขึ้นยังไงเนี่ย โอ้เพื่อนๆข้างหน้านี่คือแบบ ใหญ่มากเลยนะคะภูเขาอ่ะ แบบใหญ่ไม่รู้จะบอกยังไงนี่คือแบบว่าถ่ายเสยป่ะ <laughs> ใหญ่เราถ่ายเสยนะคะเพื่อนๆถ้าเราไม่เอาถนนมันจะเป็นแบบนี้ มันเห็นฟ้าด้วยนะคะ ใหญ่นะคะเพื่อนๆสูงใหญ่นะคะ ใหญ่จริงๆยังมาถึงตอนช่วงมีต้นไม้เหลืองๆนะคะ <laughs> ไม่ใช่เหมือนก่อนที่เรามานะคะคือแบบอากาศหนาวแล้วนะคะ น้ำตาลหมดอะไรแบบนี้ 这个是村ไหม
那肯定不是村子，村子应该是个县城，或者至少是个镇。什么地儿？
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามไปที่หมู่บ้านเมื่อกี้นะคะ ที่อยู่ตรงข้ามที่เราให้เพื่อนๆดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนั้นนะคะทำไมเราถึงไปนะคะ เพราะว่าตอนแรกบีบอกว่าเอ้ยเหล่ากุ้งอันนี้มันเป็นหมู่บ้านไหมเหล่ากุ้งบอกว่าโหใหญ่ขนาดนี้มันเป็นเจิ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เหล่ากุ้งก็เลย ค้นหานะคะว่ามันเป็นหมู่บ้านหรือเป็นเจิ้นนะคะ ทีนี้เหล่ากุ้งก็ ค้นหาพอเหล่ากุ้งค้นหาก็เลยไปเจอนะคะว่าเฮ้ยที่หมู่บ้านเนี้ย มีโบสถ์นะคะ โบสถ์ที่มีชื่อนะคะ ใครมาที่นี่ก็ต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย แวะมานะคะ พาเพื่อนๆมาดูโบสถ์แห่งนั้นกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆไปดูที่นั่นกัน และเราก็มาถึงหมู่บ้าน สือจุงชุนกันแล้วนะคะ หมู่บ้านสือจุงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูโบสถ์คาทอลิกกัน แล้วนี่นะคะเพื่อนๆก็ยังเป็นแม่น้ำหลานชางเจียงอยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็จอดอยู่แล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราไม่สามารถขับรถข้ามสะพานนี้มาได้นะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าเขากั้นไว้นะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องกลับรถกลับไปใหม่นะคะ กลับไปอีก 8 กิโลแล้วไปกลับรถกลับมาฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วถ้าเราจะกลับไปฝั่งนู้นอีก เราก็ต้องกลับรถย้อนกลับไปอีก 8 กิโลแล้วเพื่อที่จะกลับไปฝั่งนี้นะคะ เพื่อนๆข้างหน้านั้นก็เป็น โบสถ์นะคะ แล้วตรงนี้นะคะ แล้วก็จะจอดรถกันตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะทุกคน อันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ
现在不行，不可以了，5点半关门。
อ๋อ
5点半对。
ทุกคนแต่ว่าตอนนี้เขาปิดแล้วนะคะ เขาปิด 5:30 นะคะ อาจจะเข้าไปดูข้างในไม่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะและห้องน้ำสาธารณะก็อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วรถเรานะคะก็จอดอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใกล้ๆกับโบสถ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะโบสถ์ปิดแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไร เราก็จอดรถนอนรอกันที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ และเดี๋ยววิจะทิ้งท้ายไว้ให้เพื่อนๆฟังกันนะคะว่า โบสถ์นี้มีอะไรน่าสนใจนะคะ โบสถ์นี้นะคะก็ถูกฝรั่งเศสนะคะ ได้สร้างเอาไว้ตอนสมัยราชวงศ์ชิงนะคะ แล้วณปัจจุบันนี้ก็เลยทำให้คนทิเบต 80% นะคะจำนวน 80% นะคะที่อาศัยอยู่กัน ย่านนี้นะคะ นับถือคาทอลิกค่ะ
把这个先点着了。
我这爱着看，这个爱着
这个是那个梅子，
梅子，
以前没有电的时候用这个。
ฮัลโหล ว้า อืม <laughs> 你好你好
你哄他吧，你哄他吧，我来，我来。
ก็ช่วยกันก่อไฟนะคะทุกคน โต๊ะให้ความร้อนนะคะ เพราะเดี๋ยวคงจะมานั่งที่โต๊ะนี้กัน โอเค ดื่มไวน์แล้วก็ทานอาหารค่ำกันที่นี่นะคะ แล้วเมื่อกี้พวกเราก็ ทำ จุดไฟแล้วนะคะ ก่อฟืนแล้วนะคะ เพื่อให้ความอบอุ่นเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมไวน์กัน ทุกคนคือปกติเราก็ไม่คอไวน์นะคะ แต่ว่าพอดีเรามาอยู่ในสถานที่ที่แบบ เขาแบบทำไวน์นะคะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องมาลองกันหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เลยต้องมาจัดกันหน่อยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ได้นะคะ แต่ต้องมาช่วงเดือน8สิ้นเดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเก็บองุ่นกันนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับไปที่โบสถ์กันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าวันนี้วันพุธนะคะ เขามี บีก็เรียกไม่ถูกนะคะ ถ้าบีพูดผิดบีขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ คือก็ มีสวดมีพิธีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ยินเสียงไหมคะ ทุกคนคะแล้วตอนนี้นะคะ พวกเราก็ สวดมนต์ร้องเพลงทำพิธีกับพวกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้ว ก็ใช้เวลาประมาณ ครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปทานข้าวที่ร้านอาหารกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นกะหล่ำผัดกะหล่ำปีนะคะ และอันนี้ก็เป็นสุยจูโร่นะคะ ก็เป็นเหมือนมีเนื้อสัตว์แล้วก็มี น้ำซุปนะคะ เป็นเหมือน feel เกาเหลาอะค่ะ และอันนี้นะคะก็เป็น ผัดมะเขือนะคะ
修了一条路，大路，
哦，
能过那种大的大的货车。
嗯。
但是那个路从他那乡里就隔一座山，我导航我没走那条路，因为导航
ทุกคนคะแล้วเดี๋ยวสำหรับคืนนี้นะคะ
那个。
บีก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปนอนก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย